สวัสดีครับผมณัฐพงศ์ A4S เกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้เราอยู่ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเขื่องในครับนะครับเราอยู่ในสวนไร่ของยางพารานะครับเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ชื่อบุ๋มค่ะไพวันหมื่นสุขค่ะ
คุณบุ๋มไพวันหมื่นสุขสวนยางพารา
ค่ะ
กี่ไร่ครับผม
2 ไร่ครึ่งค่ะ
2 ไร่ครึ่งเองนะ
ค่ะ2 ไร่ 2 งาน
มีประสบการณ์การใช้โฟทีและไบโอแบคฉีดเองไหมครับ
ฉีดเองค่ะ
ฉีดเองนะ
ค่ะ
ครับฉีดตามสูตรเลยนะ
ค่ะ
ฉีดหน้ายางกับฉีดรอบโคน
ค่ะ
โอเคฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
หลายครั้งแล้วค่ะจำไม่ได้แล้วขยันก็ฉีด <laughs> เพราะว่าปุ๋ย
เพราะปุ๋ยเราไม่ได้ใช้
ค่ะ
ที่ทราบมาปุ๋ยไม่ได้ใช้เลยใช้แต่ของเราอย่างเดียว
ค่ะ
แน่นอนผลผลิตนะครับแต่เดิมได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณไม่ถึง100 โลค่ะ
ไม่ถึง100 โล
ค่ะ
70-80 โลประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอใช้แล้วเป็นไง
ก็100ขึ้นค่ะ120 130 150
อ๋อเดี๋ยวนี้ได้ถึง120 130 150เมื่อเช้าก็เพิ่งเก็บเอาไปขาย
ค่ะ ขายเมื่อวาน
เมื่อวานแล้ว <laughs> ได้ตังค์แล้วเรียบร้อยโอเคครับ ที่ท่านเห็นด้านหลังผมตอนนี้ยางพาราเราอายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณ7 ปีแล้ว
ประมาณ7 ปีนะครับก็กำลังรุ่นสาวๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
รุ่นสาวๆที่ท่านเห็นนะครับตอนนี้เดือนกุมภาเนาะ
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเป็นช่วงที่เขาพักหน้ายางแล้วเพราะว่าใบจะร่วงหมดแต่พอใช้โฟทีและไบโอของเราท่านดูครับ
ใช่
ใบเขียวสดสวยต้นสวยมากครับไม่มีโรคหน้านึ่งเลยครับนะแต่ก่อนมีโรคหน้านึ่งไหมครับ
ก็มีค่ะ
มีแล้ว
ฉีด
เป็นยังไงบ้าง
ฉีดเรื่อยๆค่ะ
ฉีดเรื่อยๆ
ค่ะ
กลับมากรีดได้โอ้เดี๋ยวพาเราไปชี้ให้ดูหน่อยเนาะ
ค่ะ
นะพาเราไปชี้ดูหน่อยว่าไอ้ต้นไหนมันเคยหน้าตานึ่งแล้วกลับมากรีดได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้ให้ท่านผู้ชมดูด้านข้างทางด้านขวามือเรา ใช่ไหมครับตอนนี้ของเขาไม่ได้กรีดนะครับท่านผู้ชม นะฮะอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะฮะแต่ตอนนี้พักหน้ายางไม่ได้กรีดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าใบร่วงหมดแล้วนะแต่มาดูของเราครับหันกล้องมาดูฮะตอนนี้ยังเขียวสดอยู่เลยครับสุดยอดมากๆครับเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์โฟทีและไบโอแบ็กทำให้เราได้มีรายได้อย่างต่อเนื่องใช่ไหม นะครับตอนนี้ก็คือไม่ได้พักใช่ไหม
ไม่พักค่ะเพราะน้ำยางยังอยู่
โอเค
สวนอื่นมันไม่มีน้ำยางเขาบอกไม่มีน้ำยาง
เดี๋ยวพาเราไปดู ต้นที่หน้ามันตายแล้วไม่ได้กรีดแล้วกลับมากรีดได้ครับไปดูกันครับ โอเคครับก็เมื่อกี้เราก็ไปลองกรีดกันเล่นๆมาต้นสองต้นน้ำยางไหลดีครับนะไม่มีปัญหาเลยทั้งที่เป็นช่วง 3-4 โมงเย็นเนาะ
ค่ะ
ปกติคุณบุ๋มกรีดกี่โมง
ตี 4 ตี 5ค่ะ
อากาศเย็นๆสบายแน่นอนน้ำยางไหลดีผลผลิตได้เพิ่มเกือบ2เท่าครับ
ค่ะ
70-80 โลเป็น 120-130 โล
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ปุ๋ยเคมีเราก็ไม่ได้ใช้เลยใช้แต่ 4T และไบโอ
ค่ะ ค่ะ
ของพี่บุ๋มไม่มีปัญหาเรื่องหน้ายางตาย
ค่ะ
นะครับแทบไม่มีเลยเท่าที่ดูเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราฉีดบำรุงมาตลอด
ค่ะ
ใช้มาหลายเดือนละ
ตัวนี้หน้ายางแล้วก็ตัวนี้บำรุง
อ๋อคือตัวนี้ฉีดหน้ายางแล้วตัวนี้บำรุงลงโคน
ค่ะ ค่ะ
ตามสูตรเป๊ะ
ค่ะ
โอเคอ่ะมีอะไรอยากจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกยางพาราแล้วก็ยังต้องกรีดเพื่อสร้างรายได้อยู่ครับ
ค่ะแนะนำให้ใช้นะคะเพราะว่าดีมากค่ะเพราะว่าประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนค่ะ โอเค
เราใช้เองแล้วด้วย
ใช้เองแล้วด้วยค่ะคือถ้าตอนนี้ก็คือถ้าปุ๋ยเม็ดก็คือไม่มีผลก็คือมันจะยังไม่มีแต่ว่าตอนนี้ผสมน้ำก็คือซึมได้เลยกินได้เลยค่ะ
อ๋อ สุดยอดครับท่านผู้ชมนะถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดช่วงนี้ไม่ได้กรีดหรอกแต่พอใช้ของเราเป็นไงได้กรีดครับแล้วน้ำยางคุณภาพไหลดีด้วยอ้าวขอบคุณพี่บุ๋มมากสำหรับการแชร์ประสบการณ์ในสวนยางพาราอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อเนื่องนะครับจากการใช้ผลิตภัณฑ์ 4T และไบโอแบ็กของเราวันนี้ขอบคุณพี่บุ๋มมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ